นำเสนอโดย แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ แมนเชสเตอร์จะเป็นสีอะไร โหมโรงก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ปะทะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก่อนเกมเดอร์บี้แมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่จะกลับมาแข่งขันกันในวันอาทิตย์ที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สองทุ่มเวลาประเทศไทยที่สนามเอติฮัดสเตเดียม วันนี้แอดมินจะพามาโหมโรงก่อนเจอกัน โดยผลงานล่าสุด ห้า นัดแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง โดยการออกไปเสมอแอสตันวิลล่า หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง โดยการแพ้ หนึ่ง ครั้งเป็นการออกไปแพ้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกต่อเรอัลโซเซียดาดศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ผลการพบกัน ห้า นัดหลังสุดแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะไปถึง สี่ เกมและเสมอ หนึ่ง เกมเท่านั้น โดยนัดล่าสุดเสมอกัน ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ที่บ้านของแมนยู แต่เกมในนัดนี้จะไม่เป็นอย่างนั้นแน่นอน แมนซิตี้รองจ่าฝูงจะเปิดสนามเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับ ห้า ของตาราง เรือใบสีฟ้าที่เพิ่งถล่มเอาชนะวูฟแฮมตันมาหมาดๆในนัดล่าสุด ดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์ทำประตูได้อีกแล้วนะครับ หลังจากย้ายมาเล่นให้กับแมนซิตี้ ดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะปล่อยของออกมาไม่หยุดไม่หย่อน ฤดูกาลเพิ่งเริ่มต้นไป เจ็ด นัด เจ้าตัวกระทุ้งไปแล้วถึง สิบเอ็ด เม็ดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าเจ้าตัวไม่เจ็บหรือโดนแบน จบฤดูกาลนัดที่ สามสิบแปด จะยิงได้กี่ประตู ส่วนในเกมวันอาทิตย์ที่ สอง ตุลานี้แมนซิตี้จะทำศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์กับแมนยูหลังจากจบโปรแกรมฟีฟ่าเดย์เกมนี้มีความหมายกับทั้งสองทีมเป็นอย่างยิ่ง ถ้าเรือใบสีฟ้าเอาชนะได้ และอาร์เซนอลกับสเปอร์เสมอกันแมนซิตี้จะขึ้นนำเป็นจ่าฝูงทันที โดยเป๊ป กวาร์ดิโอลาเตรียมส่งผู้เล่นชุดใหญ่ลงสนาม ตัวเลือกในแนวรุกก็มีให้เลือกหลากหลาย เกมล่าสุดแจ็คกีริชก็ทำประตูได้ น่าจะเรียกความมั่นใจให้กับเจ้าตัวได้เยอะ และยังเป็นผลดีกับเป๊ปอีกด้วย ที่มีตัวเลือกในแนวรุกมากขึ้น หลังจากเมื่อช่วงต้นฤดูกาลเจ้าตัวดูจะถูกหมางเมินจากผู้เป็นกุนซือ อีกคนก็คือฟิลโฟเดนกองกลางดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษเห็นได้ชัดว่าเจ้าตัวยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจยิ่งเล่นยิ่งเก่งและเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงคนหนึ่งของยุโรปการที่เขาเป็นตัวหลักให้กับทีมใหญ่ได้ย่อมการันตีได้ว่าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาส่วนอีกคนที่เป็นหัวใจหลักในการขับเคลื่อนเกมของเรือใบก็คือเควินเดอบรอยน์สตาร์ชาวเบลเยียมขึ้นนำจอมแอสซิสต์สูงสุดในลีกไปแล้วโดยทำไปหกแอสซิสต์พร้อมบัญชาการเกมแดนกลางร่วมกับบาร์นาโดซิลวาและโรดี้ส่วนแนวรับมานูเอลอาคานยีปากกาหลังที่เพิ่งซื้อเข้ามาใหม่ก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมจับคู่กับรูเบนดีแอสได้อย่างลงตัวเกมนี้เชื่อว่าเป๊ป กูดิโอล่าน่าจะขนนักเตะชุดใหญ่ลงบู๊ถ้าตัวหลักไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากทีมชาติ ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้ฝั่งแมนซิตี้นำโดยกุนซือเป๊ป กูดิโอล่าผู้รักษาประตูแอเดซองในแผงแนวรับใช้จอห์นสโตนรูเบนดีแอสมานูเอลแคนยีชูอัลกันเซโลในแผงมิดฟิลด์เควินเดอบรอยน์โรดี้บาร์นาโดซิลวาสามแนวรุกแจ็คกีริชฟิลโฟเดนเออร์ลิงฮาแลนด์ไปดูความพร้อมในฝั่งของทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับห้าของตารางพรีเมียร์ลีกล่าสุดเอาชนะเชอริฟมาได้สองประตูต่อศูนย์ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกแมนยูมีความได้เปรียบนิดๆเมื่อทีมได้พักมากกว่าเจ้าบ้านถ้าไม่มีนักเตะบาดเจ็บมาจากทีมชาติอีริกเทนฮากน่าจะจัดชุดที่ดีที่สุดลงสนามอย่างแน่นอนส่วนเกมกับแมนซิตี้วันอาทิตย์นี้ทีมเยือนอาจจะต้องรอเช็คฟิตอาการบาดเจ็บของมาคัสแรดฟอร์ดดาวยิงตัวความหวังของทีมซึ่งเจ้าตัวได้รับบาดเจ็บจากนัดที่เอาชนะอาร์เซนอลแต่ผมคิดว่าเจ้าตัวไม่น่าจะหายทันล่าสุดเจ้าตัวบาดเจ็บจนต้องถอนตัวจากเกมยูฟ่าเนชั่นลีกที่จะพบกับอิตาลีและเยอรมันเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้คริสเตียโนโรนัลโดน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงขนาบข้างซ้ายขวาด้วยเจดอนซานโชและแอนโทนีส่วนแดนกลางน่าจะใช้ชุดเดิมนำโดยบรูโน่เฟรนันด์คริสเตียนอีริกเซนและสกอตต์แม็กโทมิเนส่วนคาเซมิโลก็มีลุ้นได้ลงตัวจริงเช่นกันในแผงแบ็กโฟร์น่าจะยึดชุดเดิมที่เล่นได้เข้าขากันดีโดยมีราฟาเอลวารานริซันโดมาร์ติเนสไทเลลมาริเซียดิอาโกดาโลคาดว่าเทนฮากจะจัดชุดเล่นที่ดีที่สุดลงบู๊อย่างแน่นอนผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกุนซืออีริกเทนฮากมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูใช้ดาวิดเดเคอาในแผงแบ็กโฟร์ดิโกดาโลราฟาเอลวารานริซันโดมาร์ติเนสไทเลลมาเลเซียสองมิดฟิลด์แนวรับสกอตต์แม็กโทมิเนจะยืนคู่กับเฟร็ดสามแนวรุกแอนโทนีบรูโน่แฟร์นันด์เจดอนซานโชหน้าเป้าใช้คริสเตียโนโรนัลโด ความน่าจะเป็นในเกมนี้แมนซิตี้ได้เล่นในรังของตัวเองน่าจะเป็นฝ่ายเดินเกมเข้าหาตามฟอร์มเนื่องจากทีมเรือใบสีฟ้าไม่ใช่ทีมที่มาเน้นรับแล้วสวนกลับอยู่แล้วไฮไลท์สำคัญอยู่ที่ก่อนหน้านี้เออร์ลิงฮาแลนด์เคยให้สัมภาษณ์ว่าทีมที่เขาอยากเจอมากที่สุดคือแมนยูต้องมาคอยลุ้นกันว่าทีมที่เจ้าตัวกระสันอยากจะเจอพอถึงวันแข่งขันจริงเจ้าตัวจะเล่นออกไหมนอกเหนือจากฮอกนอร์เวย์แล้วคนอื่นของซิตี้ก็อันตรายไม่แพ้กันหน้าทั้งสองฝั่งอย่างแจ็คกิริตกับฟิลโฟเดนนอกเหนือจากสองคนนี้ก็ยังมีริยัชมาเลสอีกคนในจะกองกลางที่จ่ายบอลทะลุทะลวงได้ดีอย่างเควินเดอบรอยน์น่าจะเป็นงานที่เหนื่อยของเอริกเทนฮากแต่ทีมที่แข็งแกร่งยังไงก็ยังมีจุดอ่อนถ้าสมมุติเป๊ปใช้จอห์นสโตนเป็นแบ็คขวาเหมือนในเกมกับวูฟแมนยูน่าจะโจมตีจากฝั่งนั้นฝั่งเดียวกันกับสโตนก็มีเพื่อนร่วมชาติอย่างเจดอนซานโชประจำการอยู่ด้วยความเร็วและความสามารถเฉพาะตัวของซานโชน่าจะเล่นงานแนวรับแมนซิตี้ได้ เทนฮากต้องเตรียมการรับมือมาให้ดีเพราะงานน่าจะชุกแน่ๆอย่าผิดพลาดง่ายเพราะถ้าพลาดทีมอย่างซิตี้พร้อมลงโทษได้ทุกเมื่อสิ่งที่ผมกังวลไม่หายคือ นอกจากราฟาเอลวารานแล้วลิซันโดมาร์ติเนสจะเอาฮาแลนด์อยู่ไหมนี่แหละความหนักหน่วงการสกัดกั้นตัดเกมผมไม่เคยสงสัยในความสามารถของปราการหลังร่างเล็กรายนี้แต่ความดุดันของเขาอาจจะเป็นดาบสองคมเพราะเกมดาร์บี้แมตช์แบบนี้ความเข้มข้นของเกมบรรยากาศในเกมไหนจะเสียงกองเชียร์จากเจ้าถิ่นที่เร้าอารมณ์ อาจจะทำให้นักเตะปีศาจแดงมีอารมณ์ร่วมกับเกมผมกลัวว่าปราการหลังอาร์เจนไตน์รายนี้จะเข้าบอลหนักเข้าบอลชงช่างจนโดนใบแดงหรือทำเสียจุดโทษ อย่างไรก็ตามอย่าเพิ่งตีโพยตีพายไปเกมมันยังไม่ได้เกิดขึ้นสิ่งที่ผมอยากได้ในเกมนี้คือการแลกหมัดกันทั้งสองทีมให้สมกับเป็นดาร์บี้แมตช์เมืองแมนเชสเตอร์ส่วนแมนเชสเตอร์จะออกมาเป็นสีอะไรจะสีฟ้าหรือสีแดงวันอาทิตย์ที่สองตุลาคมสองทุ่มมาลุ้นกันครับ นี่ก็เป็นศึกที่จะรอเราอยู่หลังจากจบทีมชาติซึ่งเป็นศึกใหญ่และเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีของเมืองแมนเชสเตอร์ยังไงแฟนๆก็อย่าลืมติดตามคอยเป็นกำลังใจและคอยเชียร์ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้ เราคือ พวกเดียวกัน